River and the Bridge เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ โฟล์คเฟรนด์และคณะฟังเพลงโฟล์คพบประชาชน
ลองลองคิดดูมันมีพลังธรรมชาติที่สร้างมันให้ยิ้มยังมีความหวังพังทลายความทุกข์ทนหลีกหนีเราหลุดพ้นความห่วยแตก วันเสาร์ที่ สาม กันยายนครับ พบกับพวกเรา Dog With No Name ได้ที่งานโฟล์คเฟรนด์ตอนหนีป่าเข้ากรุงครับวันนั้นมีศิลปินมากมายฮะพบกันที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นนทบุรีนะครับ ชั้น สาม ลานสเก็ตครับ แล้วเราไปสนุกกันครับกับงานโฟล์คเฟรนด์ตอนหนีป่าเข้ากรุง
จังหวะ สามสี่
แล้วเรามาเมากัน
โฟล์คเฟรนด์ ตอนหนีป่าเข้ากรุง บัตรราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ขายแล้ววันนี้ แล้วพบกันในเมืองนะ